กราบเรียนประธานสภาที่เคารพผมวรภพ วิริยะโรจน์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับก็ผมขอสนับสนุนการตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาแก้ไขปัญหาของพี่น้องชาวประมงทั้งระบบครับ เหตุผลก็แน่นอนครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค้างคามา8ปีแล้วนะครับที่ชาวประมงก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับจากการออกกฎเกณฑ์ที่ขาดการมีส่วนร่วมของพี่น้องชาวประมงนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่พี่น้องชาวประมงก็ตั้งหน้าตั้งตารอมา8ปีแล้วนะครับแล้วก็5เดือนแล้วนะครับหลังเลือกตั้งที่ชาวประมงก็คาดหวังว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับก็เข้าใจดีว่าเป็นเพียงแค่1เดือนนะครับที่มี รัฐบาลชุดใหม่เข้าไปทำหน้าที่แต่ผมคิดว่าการมีกรรมาธิการวิสามัญเนี่ยจะสามารถดึงเป็นสะพานเชื่อมนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวประมงพื้นบ้านไม่ว่าจะเป็น แม้กระทั่งชาวประมงพาณิชย์ประมงนอกน่านน้ำหรือแม้กระทั่งนักอนุรักษ์ต่างๆเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมกับทั้งฝ่ายบริหารเองได้ด้วยดังนั้นเนี่ยจึงมีความเห็นเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าที่จะมีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อมาศึกษาแก้ไขปัญหาให้พี่น้องชาวประมงตรงนี้นะครับแล้วก็ต้องย้ำกันอีกทีนึงนะครับว่าปัญหาของพี่น้องชาวประมงเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่เรื่องของกฎหมายประมงแต่เพียงอย่างเดียวนะครับมันมีกฎหมาย เจ้าท่ากฎหมายแรงงานนะครับไม่ได้มีเรื่องของกฎหมายแต่เพียงอย่างเดียวก็มีเรื่องงบประมาณมีเรื่องของนโยบายมีเรื่องของการบังคับใช้นะครับแล้วก็ การสนับสนุนของภาครัฐที่เกี่ยวข้องอีกหลายประเด็นดังนั้นเนี่ยมันเป็นการดีอย่างยิ่งถ้าสภาแห่งนี้จะได้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญมาศึกษาร่วมกันนะครับซึ่งในระหว่างนี้ผมก็อาจจะขออภิปราย เสนอแนะนะครับว่าสิ่งที่ชาวประมงเขาคาดหวังนะครับว่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในรัฐบาลสมัยนี้มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ยิ่งถ้ารัฐบาลสามารถแก้ไขปัญหาได้รวดเร็วก็ยิ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ผมขอจะไล่จากมาตรการที่สามารถทำได้รวดเร็วที่สุดไปยังมาตรการที่ใช้เวลานานกว่านะครับเอาตั้งแต่ประเด็นอย่างเช่นการตีความกฎหมายนะครับท่านประธานอาจจะไม่ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าภาครัฐเปลี่ยนการตีความนิดหน่อยนะครับเพียงว่าถ้ามีการจ่าย ค่าปรับตามคำสั่งปกครองแล้วเนี่ยกรมประมงสามารถยุติการกักเรือได้เลย อันเนี้ยเพราะกฎหมายได้เขียนไว้คำว่าหรือเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ชาวประมงตั้งหน้าตั้งตารอและคิดว่าทำได้รวดเร็วมากหรือแม้กระทั่งการบังคับใช้กฎหมายตามเจตนารมณ์นะครับเพราะกฎหมายประมงเองเนี่ยก็แน่นอนครับเขาไม่อยากเห็นเรือประมงพาณิชย์ทำประมงในเขตชายฝั่งนั่นคือเจตนารมณ์ของกฎหมายแต่ว่าปัจจุบันเองการบังคับใช้ก็มีการบังคับใช้เข้มข้นไปถึงขั้นว่าถ้าเรือประมงพาณิชย์แฉลบเข้าไปในเขตประมงชายฝั่งก็สามารถถูกเอาผิดและค่าปรับก็เป็นหลักแสนหลักล้านได้ผมคิดว่านี่ไม่ใช่การบังคับใช้กฎหมายตามเจตนารมณ์ของกฎหมายก็เป็นเรื่องที่กรมประมงสามารถ กำหนดหลักเกณฑ์ให้ชัดเจนแล้วก็ส่งไปยังในเขตพื้นที่ต่างๆให้บังคับใช้กฎหมายตามเจตนารมณ์นะครับนี่เป็นเรื่องที่สามารถทำได้เร็วมากนะครับต่อมาก็คือการออกกฎหมายลูกนะครับที่อาจจะไม่จำเป็นต้องรอกฎหมายการแก้ไขกฎหมายแม่คือตัวพรก.ประมงนะครับออกกฎหมายลูกในประเด็นมาตรา 83 ของพรก.ประมงนะครับเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานต่างด้าวบนเรือประมงนะครับผมคิดว่าต้องย้ำกันอีกทีหนึ่งพี่น้องชาวประมงเองทุกคนอยากปฏิบัติตามกฎหมายทุกคนอยากมีลูกน้องมีแรงงานมาใช้ทำงานบนเรือประมงนะครับอย่างถูกต้องขึ้นระเบียบดังนั้นเนี่ยเป็นหน้าที่ของภาครัฐครับที่ควรจะต้องมีการปรับปรุงกฎระเบียบเพื่อให้อำนวยความสะดวกให้การขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวถูกตามกฎหมายถูกตามระเบียบเนี่ยสามารถทำได้สะดวกขึ้นซึ่งในกฎหมายประมงเองมาตรา 83 ก็เปิดช่องตรงนี้ครับว่าอธิบดีประมงสามารถออกกฎหมายลูกหลักเกณฑ์เนี่ยเพื่อให้ ใช้ซีบุ๊กแทนบัตรชมพูของกระทรวงแรงงานได้เลยหรือถ้าให้ดีที่สุดก็คือใช้บัตรชมพูของกระทรวงแรงงานเนี่ยใช้ทดแทนซีบุ๊กของกรมประมงได้เลยเพื่อลดความซ้ำซ้อนนะครับแล้วก็สามารถทำให้ ชาวประมงเนี่ยสามารถ ดำเนินการหา แรงงานข้ามชาติเนี่ยครับเข้ามาทำงานบนเรือประมงได้อย่างถูกต้องลดปัญหาการค้ามนุษย์ลดปัญหาการใช้แรงงานผิดกฎหมายที่จริงๆแล้วไม่มีชาวประมงคนไหนอยากจะทำแบบนั้นนะครับ ประเด็นต่อมาก็คือการแก้ไขกฎหมายแม่หรือว่าตัวพรก.ประมงนะครับซึ่งผมคิดว่ามันมีหลัก 2-3 ประเด็นที่ผมอยากจะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งที่อยากจะเปลี่ยนเป็นการเปลี่ยนในเชิงนโยบายด้วยว่า ในกฎหมายประมงเนี่ยเราควรจะมาทบทวนกันว่ามันไม่มีความจำเป็นที่ต้องตั้งค่าปรับเป็นหลักแสนหลักล้านกันอีกต่อไปนะครับโทษปรับที่เหมาะสมบางทีการเปลี่ยนแค่เพียงการกักเรือผมคิดว่ามันเพียงพอแล้วในการบังคับใช้กฎหมายได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรือเล็กหรือเรือใหญ่ไม่มีใครอยากจะเสียเวลาทำมาหากินด้วยการโดนกักเรือแน่นอนทุกคนยินดีและก็ตั้งใจปฏิบัติตามกฎหมายอยู่แล้วมันไม่มีความจำเป็นต้องมาหลักแสนหลักล้านเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำผิดครั้งหนึ่งนี่ถึงขั้นล้มละลายได้ผมคิดว่านี่คือกฎหมายที่ไม่มีความเป็นธรรมแล้วก็ไม่คิดถึงการ มองว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นเจ้าของอำนาจตัวจริงนะครับรวมถึงการกระจายอำนาจนะครับว่าด้วยความที่พื้นที่ทะเลนะครับ22 จังหวัด บริบทอย่าว่าแต่ฝั่งอันดามันหรือว่าฝั่งอ่าวไทยเลยครับในจังหวัดเดียวกัน แต่ละหาดแต่ละอ่าวเนี่ยมันมีบริบทพื้นที่ที่แตกต่างกันเป็นไปไม่ได้เลยครับที่ราชการส่วนกลางที่คนที่นั่งอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยจะไปตัดสินใจแทนคน 22 จังหวัดว่าพื้นที่ไหนสามารถใช้เครื่องมืออะไรได้พื้นที่ไหนสมควรจะอนุรักษ์แบบไหนนะครับเป็นเรื่องที่ดีกว่ามากและเหมาะสมกว่ามากที่คณะกรรมการประมงจังหวัดจะเป็นคนกำหนดกติกานะครับว่าเครื่องมือไหนทำได้เครื่องมือไหนทำไม่ได้พื้นที่ไหนควรจะอนุรักษ์เวลาไหนฤดูอะไรนะครับเรื่องนี้ต่างหากที่เป็นเรื่องที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาวประมงได้อย่างยั่งยืนนะครับยกตัวอย่างอันนึงที่ผมสัมผัสได้ก็คือปัญหาเรื่องอย่างโพงพาง โพงพางมีความจำเป็นต้องทำโซนนิ่งครับ และการทำโซนนิ่งที่สุดคือการให้คนในพื้นที่เป็นคนกำหนดโซนนิ่งไม่ใช่คนที่นั่งอยู่ที่กรุงเทพไปคนไปกำหนดโซนนิ่งให้คนแต่ละจังหวัดนี่คือ นี่คือต้นตอของปัญหาของการราชการรวมศูนย์นะครับแล้วก็แน่นอนครับต้องเพิ่มสัดส่วนของท้องถิ่นในคณะกรรมการประมงจังหวัดให้มีความยึดโยงกับ พื้นที่มากขึ้นนะครับ รวมถึงประเด็นเรื่องของการใช้งบประมาณนะครับก็ยังยืนยันนะครับว่าเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ควรจะซื้อเรือประมงคืนตามที่รัฐบาลชุดที่แล้วได้สัญญาไว้กับชาวประมงเพราะว่าเป็นมาตรการภาครัฐที่ต้องการ ให้ชาวประมงเนี่ยยกเลิกอาชีพของเขาไปดังนั้นเนี่ยก็มีเหตุและผลในการที่จะซื้อเรือประมงคืนนะครับซึ่งแน่นอนทุกวันนี้เป็นซากเรือไปแล้วครับแต่ก็ต้องขอเรียกร้องความเป็นธรรมให้ซื้อในราคาเรือประมงดั้งเดิมที่รัฐบาลชุดแล้วทิ้งไว้เป็นระยะเวลา8ปีนะครับ กฎหมายเจ้าท่านะครับก็อย่างเช่นเรื่องการต่อทะเบียนเรืออยากจะทำให้รัฐบาลชุดนี้ทำให้มันสะดวกขึ้นทำออนไลน์ได้นะครับแล้วก็ในกรณีของเรือเล็กเนี่ยผมคิดว่าถ้าเรามองเป็นสวัสดิการให้การต่อทะเบียนเรือมาพร้อมกับประกันเรือล่มเอกชนไปเลยผมคิดว่ามันก็สะดวกกับพี่น้อง ชาวประมงที่ไม่ต้องรอระเบียบราชการในการเวลาขอเคลมเวลามีประสบอุบัติเหตุต่างๆนะครับแล้วก็อนุญาตให้มีการปรับปรุงเรือประมงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพลดการใช้แรงงานนะครับให้เหมาะสมแล้วก็สุดท้ายครับก็คืออยากให้รัฐบาลเร่งหาพื้นที่ประมงนอกน่านน้ำให้กับพี่น้องชาวประมงนอกน่านน้ำให้เขากลับมามีอาชีพมีรายได้สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับท่านประธานครับ